เดี๋ยวไปเข้าแก๊งก่อนนะคะ
สองเก้าห้า
และใครเหรอครับคนที่ใส่หมวก
เวลาคุณอะไรอ่ะคุณไม่
มาข้างหลังอะ
เออ
แล้วสี่แปดห้า
หนักว่าละ แต่เขาไม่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 ได้แบบคิดอะไรนอกจากเพื่อนใช่ไหม
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเอ้ยหมายถึงนอกจากเพื่อนก็ ไม่ไม่รู้ค่ะพี่ตอนนี้
แล้วหญิงชอบเขาไหมล่ะ
ชอบครับชอบชอบ
ฮัลโหลคุณ ฮัลโหลคุณหญิงครับ
อ่า
อันนี้ไม่ได้อยู่ในแก๊งนะก็เรียกคุณนะแต่ถ้าอยู่ในแก๊งจะเรียกเรา
กำลังจะไปเข้าค่ะพี่ต๊อดรอรอบัสเล่น airdrop จบค่ะพี่ต๊อด
เมื่อวานทำไมไม่มา
เมื่อวานหยินไปข้างนอกครับ
ไปทำอะไรเหรอ
เมื่อวานไปบ้านเพื่อนมาค่ะพี่ต๊อด
ชายหรือหญิงอะ
บ้านเพื่อนผู้หญิงค่ะ
มีผู้ชายไหมครับ
ไม่มีค่ะไม่มีมีแฟนเพื่อนค่ะมีแฟนเพื่อน ทำไมพี่ต๊อดตอบหยินเย็นชานะคะพี่ตอบอืม อืม
ก็ไม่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 รู้อะก็เห็นบอกว่าเออเจอกันพรุ่งนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าจะมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้แต่ว่าไม่เห็นไงพี่ไม่เห็นหนูไง
อ๋อ ขอโทษค่ะแบบว่าธุระด่วนของพี่ต๊อดเมื่อวาน อันนี้หยินธุระด่วนค่ะเมื่อวาน
อะไรนะ
หยินเห็นน้องหยินเจอน้องๆแล้วที่หน้าบ้านเล็กค่ะพี่ต๊อด เด็กๆยูสิบห้า
มีสิบคนไหนสิบหกอ่ะมันมีสิบหกด้วยเนี่ยสิบหก
มีสิบห้าหนึ่งคนสิบหกสองแล้วก็สิบเจ็ด
ใช่ใช่มันมาเซตมาด้วยกันหมดเลยใช่ปะ
ใช่ครับ
ใช่ครับพี่
ใช่ครับพี่ครับ
มีเงินเก็บคนเท่าไหร่อ่ะ เลยตันจมูกไม่รู้แป๊บนึง มีเงินเก็บคนเท่าไหร่
หกแสน
หกแสนห้า
ไหนบอกมีเป็นล้านไงตอนแรก
เอาไปรับหินมาครับ
อ่ะ ใช่
อืม แล้วแล้วทำไมพี่โทรไปไม่ไม่รับตอนนั้นอยู่กับเพื่อนเหรอ
อะไรนะคะ
ตอนนั้นอยู่กับเพื่อนเหรอ
ใช่ค่ะใช่หยินชอบเปิดโหมดเครื่องบินค่ะพี่ต๊อดหนูก็เลยแบบว่าไม่ได้รับ
ครับว่าไง
ไม่พี่
สาย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โทรเบอร์นะโทรเฟซนะงง
ใช่ครับโทรเฟซมันก็ไม่ขึ้นค่ะพี่ต๊อด
ขึ้นนะหมดเครื่องบินพี่ก็ใช้อยู่
คุณอิทธิเดชอะค่ะเห็นคุณอิทธิเดชโทรมา ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ที่แบบ
แต่ผู้ผู้ชายอ่ะส่วนใหญ่เขาไม่ชอบนะผู้หญิงที่แบบว่าเปิดเปิดโหมดเครื่องบินอ่ะ
อืมใช่เหรอคะ
ก็ไม่ ใช่ครับ
อ้าวทำไมล่ะคะพี่ต๊อด
ก็ไม่รู้ไงก็แบบเหมือนเขาทำอะไรอยู่เหมือนเขาไม่ว่างแล้วไปตอนกลางคืนอะไรเงี้ย คนเป็นแฟนมันก็สงสัยไง
อ๋อ อืม อ๋อคนเป็นแฟนสงสัยแต่พี่ต๊อดเป็นพี่ชายหนูไง ใช่ไหมคะ
ถึงจะไม่ได้เป็นข้างเป็นพี่ชายข้างนอกแต่ข้างในล่ะ ข้างในให้พี่สมหวังได้ไหมล่ะ
โอ้โห ข้างในก็ คือ เออพี่พี่พี่ต๊อดคะพี่ต๊อดตอนที่พี่ต๊อดอยู่ที่แฟมอะค่ะพี่ต๊อดเคยตีกับเอแซไหมคะ
จำไม่ได้ครับไม่เคยเลย
โอ้ เออ ค่ะ
แต่แต่ยังไม่มีแฟนเนาะตอนนี้ถูกไหมยังโสดอยู่ หรือว่ามีคนคุยหรือยัง
เออ อืมยังไม่มีแฟนค่ะพี่ต๊อดตอนนี้แต่ว่าอืมเออที่คุยคุยก็ไม่รู้ว่าเรียกเออ
แล้วคนคุยอ่ะ เว้ย
เออไม่รู้ว่าเรียกว่าคนคุยได้ไหมแต่ก็ก็มีอยู่ค่ะพี่ต๊อด
แข็งฟรี ตรงเนี้ยคือแข็งฟรี กูบอกเลยแข็งฟรี ดีแล้วแต่ว่าเขาก็ให้เล่นเกมถูกไหม
เออใช่ค่ะพี่ต๊อดอยากเจอไหมคะพี่อยากเจอไหม
ที่คุยอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ครับไม่อยากเจอเลย
อ๋อไม่อยากเจอใช่ไหมคะ
แม่งเอามาหยามกูจัดเลย
อุ้ยแล้วพี่ต๊อดไม่อยากแบบทำความรู้จักไหมเหรอคะ เพราะว่าหญิงก็เป็นน้องสาวพี่ต๊อดไง
เขาอยู่ในเมืองด้วยเหรอ
ตอนตอนนี้อยู่ค่ะตอนนี้อยู่เขามาหาพี่ต๊อดโดยเฉพาะแบบว่าเขาอยากทำความเออเขาอยากเจอบอสหญิงนะคะพี่
แล้วไปรู้จักกันได้ยังไงอ่ะอันนี้พี่อยากรู้
รู้จักกันที่ต่างประเทศค่ะพี่ต๊อด
โอ้โห ต่างประเทศ
ใช่ค่ะใช่
ไปโชคโชนมาประเทศไหนอีก
ต่างประเทศค่ะพี่ต๊อด
คุณไม่เคยสมหวังเลยในเรื่องเนี้ยในเรื่องด้านเล่นเกมแล้วเป็นอย่างเงี้ย นั่นไม่เป็นไรพี่เข้าใจอยู่แต่ว่าแบบพี่กลัวเขาทำเสียใจไง
อ๋อ เอางี้ถ้าสมมติว่าเขานิสัยเหมือนพี่ต๊อดเนี่ยผ่านเพราะว่าพี่ต๊อดไม่ทำให้ใครเสียใจแน่นอน
ไม่ได้ ไม่ใช่หยินไปหลอกให้เขาแข็งฟรีนะ
แล้วถ้าเขามาทักทายพี่ต๊อด
ผัวเขายังไม่ถามขนาดนี้มึงเป็นใครที่เขาต้องแคร์ต้องรับสายมึงมัน
แล้วแล้ว อย่าถามตรงๆเลยอะ
ครับ
โง่โดนหลอกไอเรตาเอ้ย
ว่า ว่าเขาแบบมาเข้าเข้ามาคุยกับหยินเพราะอะไรเนี่ยแบบหวังซี่เล่นๆหรือว่าแบบคุยด้วยความรักอะต้องดูด้วยนะ
เออคือไม่ไม่มีอะไรอย่างนั้นนะคะพี่แบบว่าคือเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นสถานะคนคุยอะไรค่ะพี่แบบว่าตอนนี้ก็เป็นแบบเหมือนเพื่อนๆกันอยู่ใช่ครับใช่
<coughs> เพื่อนกันมันก็แยกกันเล่นได้มันแยกกันเล่นได้หมดแหละ
เป็นอะไรของคุณเนี่ย คุณก้องคุณทักมาไหม
อ๋อ
แต่พี่กลัวเป็นมันมันจะมันทำอย่างนั้นไง
ไม่มีค่ะไม่มีแบบตอนนี้ก็เป็นแบบเพื่อนๆกันอยู่ค่ะพี่ต๊อด
โอโอเคโอเคครับ
ฮะเดี๋ยวฮัลโหลบาสอยู่ไหนอ่ะ เจอเจอไหน
มึงรู้ป่ะขนาดกูพูดไปอ่ะ
เจอพาเนี่ยพี่ต๊อดให้บัตรหยินมาละ
กู ภาพหยินมันติดตากูอะ
โอเคโอเค
ติดตาเรื่องอะไรหรือป่ะติดตาเรื่องที่เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้างั้นหยินไปเข้าแก๊งก่อนนะคะพี่ต๊อดเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทัน
ถ่ายชุดว่ายน้ำ
ขอบคุณพี่ต๊อดนะคะ
ต้องขอบคุณหรอก น่ะมันมาแล้วข้างหลังอ่ะมึงเห็นไหมสุดท้ายกูก็ได้เป็นแค่ที่รักษาไม่ได้เป็นผัวไอ้ไม่ได้เป็นแบบพี่ชายที่รู้ใจอ่ะพี่ชายที่แสนดีอ่ะเพลงนี้แล้วกันโอ้ยงอมไหวเฮียมีเพลงอะไรบ้างวะงอมไหวสัตว์แข็งฟรี
มีใครมีข้าวบ้างขอข้าวหน่อยดิ
เลขเวลาเตรียมอะไม่เตรียมพร้อม
สี่แปด
มึงว่าไอ้ผู้ชายคนที่มาคุยกับหญิงนะ
พี่ต๊อดครับ
สองเก้าห้า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเข้าแก๊งก่อนนะคะ
สองเก้าห้า
และใครเหรอครับคนที่ใส่หมวก
เวลาคุณอะไรคุณไม่เตรียมพร้อมเลยนะครับ
มาข้างหลังอะ
เออ
แล้วสี่แปดห้า
หนักว่าละ
สองเก้าห้า
อันนี้นะคะเพื่อนหยินค่ะพี่ต๊อดเพื่อนหยินที่หยินบอก
โอ้ยยังไม่ได้เข้าเลย
อ๋อครับเขาเป็นประชาชนเหรอเล่นอีก
สี่แปดห้า
ใช่ค่ะใช่ใช่เป็นประชาชนค่ะพี่มาจากต่างประเทศค่ะพี่ต๊อด
เมืองเหรอ อื้อหืออินเตอร์ซะด้วยแต่เขาไม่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 ได้แบบคิดอะไรนอกจากเพื่อนใช่ไหม
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีค่ะเอ้ยหมายถึงนอกจากเพื่อนก็ไม่ไม่รู้ค่ะพี่ตอนนี้
แล้วหญิงชอบเขาไหมล่ะ
ชอบค่ะชอบชอบ
โอโอเคครับไปไปเข้าแข่งกันก็ได้
เดี๋ยวหยินไปเข้าแก๊งก่อนนะคะพี่
ได้ครับได้ได้
อ๋อค่ะ
หยิน
โอ้จัด
ว่าไง
ได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยินว่าไง
ตังได้ยินไหมตังเมื่อกี้
เดี๋ยวก็สมซานก็มาหากูอ่ะไอ้นั่นหลอกข่มขืนแล้วสุดท้ายเดี๋ยวก็สมซานมาบอกให้